ดีใจมากๆที่ได้มากลับมาร่วมงานแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับเนาะก็เป็นช่วงหลังวาเลนไทน์พอดีก็ถือว่าได้มอบความรักให้กับแฟนๆทุกคนด้วยครับผมใช่
ครับผมก็วันนี้มากับวัสลีนนะครับอยู่ที่โลตัสพระราม
ใช่ครับ
4นะครับผมก็ขอบคุณทางวัสลีนมากๆครับผมแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับกับวัสลีน
ครับ
Healthy Bright กลูต้าไฮยาครับผม
ผมมีกิจกรรมมากมายเลยเมื่อกี้มีทั้งร้องเพลงมีทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นกิจกรรมกับแฟนๆใบ้คำใช
เล่นเกม
่
แล้วก็มีถ่ายรูปกับแฟนๆด้วย
มีถ่ายรูปกับแฟนๆด้วยครับ
ก็ด้วยความที่เป็นงานเปิดในพระราม 4ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกัน
ใช่ครับใช่
ขอบคุณทั้งคนที่ได้ร่วมเล่นกิจกรรมแล้วก็คนที่มาดูกัน
ครับผม
การดูแลผิวยังไงบ้าง
ครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าพวกเราสองคนเนี่ยคือด้วยความที่ทำงานกันเยอะเนาะแล้วก็มีออกกองกันเยอะแล้วก็ต้องมีตัวช่วยครับผมเป็นวาสลีนกลูต้าไฮยาครับผมสปอร์ตสโกครับผมคือคอยช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นเวลาที่แบบมีฝ้าแดดหรือแบบทำให้ผิวแบบมีความแบบมีจุดดำอะไรต่างๆใช่
ครับ ครับผม ใช่การทาโลชั่นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
เนาะแต่คนส่วนมากก็อาจจะคุ้นกับแค่การทาโลชั่นก่อนนอน
ใช่
ก็จริงๆแล้วไม่ได้เสมอไปนะครับผมอย่างอันนี้ก็ทาได้ทุกเวลา
ใช่ ครับ
ได้ทุกช่วงเวลาของวันนะครับผมก็ฝากกันด้วยครับ
ใช่ครับ ครับผมใช่
ถ้าไม่ delay ถ้าไม่อะไร แต่ก็ no guarantee ครับผม
ครับ
ไม่มีอะไรการันตีได้ครับเดี๋ยวทุกคนก็มาเปิดคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วก็เอ้าได้บอกว่าปีนี้ไงผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่ชี้แหละแต่แน่นอนว่ารอกันอีกใจหนึ่งแล้วกันใช่
ครับผม
save เลยนะ ตอบ save ตัวเอง
บอกแล้วว่าไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้
อย่านะอย่ามาให้เราต้องหลุด spoil นะ
อย่า
สิ่งที่แบบบรรทัดทองแล้วก็คือแบบแข็งแรงจริงเหมือนกัน
เขาบอกว่าเจสเปอร์จะลุยเป็นทองแต่ว่าไปห้าคน
ครับ ครับผมใช่ ไปห้าคนใช่แล้วก็รับนี่มาด้วยครับใช่
member ลับ member ลับ ยังไงคะพี่ member ลับ
คือเปล่าครับคือพอดีวันนั้นผมไปสยามพอดี ครับผมแล้วก็แก๊งนี้เขาก็นั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยแบบ
ไปก็เลยอ้าวอยู่พอดีนะโทรมาใช่โทรมาใช่
พอไปเจอปุ๊บก็เลยอยู่พอดีก็เลยแบบ ได้คุยกันพอดีก็แบบเอ้ยก็แวะไปหานิดนึงแล้วก็ ก็ ด้วยความที่เขานั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยกลับด้วยกันหมดเลย5 คนแค่นั้นเองครับ
ภาพที่ผ่านมาก็คือสาววายก็คือออฟระดับหนึ่ง
อ๋อฮอปเลยเหรอใช่เหรอ ชอบไหมล่ะ
เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์
แต่ฟันใกล้ฉันเลยนะติดเทรนเลย
อืม
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นศิลปิน RISER ด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
เลยเราจะมีโอกาสได้เห็น
ใช่ครับ
collab ไหมจัสเปอร์
ก็อาจจะมีครับอาจจะมี
อาจจะมีครับผมแน่นอนว่าอาจจะมีแน่นอนไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหม ครับผมเป็นไปได้ครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ต้องรอทาง
ก็ต้องรอติดตามมาแล้วกัน
แล้วถ้าในความคิดของเรามันจะออกมาประมาณไหน
RISER อีกทีนะ โอ้โห
ถ้าวันหนึ่งต้องมี
โอ้ยอันนี้คือเขาสายดนตรี 100%เลยอ่ะ
อันนี้ยากแล้วอืม
ใช่เป็นสายดนตรีแบบเป็น feel แบบ artist อะแต่พวกเรามันเป็นสายแบบ เต้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบต้อง collab แบบยังไงดีอะมันกับ live session อะไรเงี้ยเหรอเออ live session แล้วคุณเล่นเปียโนอะไรประมาณนั้นใช่
น่าจะมีอารมณ์ live session เนี่ยแหละครับผมน่าจะ collab กัน
แต่ก็ต้องรอให้เจสเปอร์มีเพลงช้าก่อน
อย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้างปอน
อ๋อครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ ก็ เพิ่งได้รับตำแหน่งนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร brand ambassador ของ Versace Fragrances Southeast Asia นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับตำแหน่งเพราะว่าก็ ต้องขอบคุณทางแบรนด์และทาง Versace นะครับผมที่เลือกผมให้เป็นแบบ brand am แล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ทั้งในทุกๆโหมดแหละทั้งไม่ว่าจะเป็นของทั้งทอมมี่เอยหรือว่า Versace เอยก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆด้านครับผม
เข้าบุคลิกกับของเรา
ก็เราติด glam เราเป็นคุณพีเราก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้ว
ถ้าถึงขอถามนะอย่างวันเกิด
ครับผมยังไงฮะคุณอยากเล่าเองหรือคุณอยากให้ผมเล่า
ถามเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องวันเกิด
นี่เซอร์ไพรส์วันเกิด
บอกว่าเห็น
ก็ไม่เห็นมี
ยังไง
บุกไปเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงบ้าน
อะไรเลยดิก็แค่เซอร์ไพรส์วันเกิด
ก็
มี
ทำไมครับ
คือจริงๆแล้วพวกเราไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประกาศให้ใครเขารู้เยอะหรอกแต่คือตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าจะมาแต่ทีเนี้ยคือผมก็วันนั้นผมก็อยู่กับพวกเพื่อนๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันมีการโป๊ะบางอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือผมก็แค่คิดใจว่าทำไมเพื่อนๆผมมันแบบ
อ่า
มันแปลกๆวะมันแบบมันเหมือนกับมันรับโทรศัพท์แล้วมันคุยอะไรแปลกๆผมคิดใจ มีอะไรแน่นอนเลยอ่ะผมรู้แล้วผมก็รู้แหละผมก็แกล้งเป็นแบบ อ๋อเหรอเหรอเหรอมีสักพักหนึ่งก็โทรมา มึง มันกลับบ้านกี่โมงวะ อะไรครับประมาณนั้นใช่ก็เป็นจังหวะพอดี
ไม่คือตอนแรกว่าจะไปเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันดันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคือว่าอยู่ๆเขาจะไปพัทยา
อ่า
เลยนะตอนนั้นโดยที่ตอนแรกเราคาดไว้ว่าเขาน่าจะกลับบ้าน
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเขาไปพัทยาเนี่ยเขาไม่กลับบ้าน
แผนก็ต้องเปลี่ยนเลย
แผนก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ครับผมก็เลยแบบโทรไปเลยแล้วบอกว่ามึงกูยอมแพ้แล้วเออมึงกลับบ้านมาเถอะ กูถึงแล้ว เออ
ไม่เนียนแต่จริงๆก็เนียนใช่ไหม
ไม่ คือเนียนครับถ้าเขากลับบ้านตามแผนปกติก็คือเนียน
ก็คือเนียนแต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะกลับพอดีตอนนั้นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันประจวบเหมาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยโอ้โหลุงนี้ไม่น่าบอกเลยเวลามันตรงเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
ครับ
แล้วเป็นไงเราเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์
คือเราแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาเราหวัง
เซอร์ไพรส์ก็ครับผมใช่ก็จริงก็
รู้แบบครึ่งชั่วโมงก่อนก็อาจจะใช้ว่าเขามารู้ก่อนไหมก็
ใช่ครับผมใช่ ครับผม ก็รู้ก่อนแต่จริงๆก็ดีใจประทับใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะบ้านผมก็อยู่ไกลมากก็ยังอุตส่าห์ขับรถมาก็
นิดนึง
thank you man thanks
ครับ
จ้ะ
แล้วสำหรับของขวัญวันเกิดวันนี้แบบแอบเฉลยได้ไหมว่า
คือก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นสำหรับผมอ่ะคือเขาก็ถามมาแล้วว่าเออวันเกิดอยากได้อะไรแต่คือด้วยตัวผมเองอ่ะ ผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆคือในที่ผ่านมาใน5 ปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราต่างคนก็ต่างทำงานกันหนักมากเนาะเราก็รู้สึกว่า คือเราทำงานแน่นอนว่าอยู่ตรงเนี้ยผลตอบรับหรือแบบอะไรที่มันได้มามันเยอะแหละเราก็รู้สึกว่าคุณค่าแบบทางจิตใจมันสำคัญที่สุดเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออะไรหรอกแค่เลี้ยงข้าวแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผม
ครับ <laughs>
เออเอสเปอร์เขาก็มีการขาย
อ่า
เออ
ครับ
แฟนเขาก็เลยแบบไม่มองว่าทำไมมีคนเดียวที่ไม่มี
พวกเราเป็นของแรง
อืม
คือผมเห็นแหละก็พวกเพื่อนๆเขาก็ลงกันอ่ะแล้วก็มีไอ้จุงไอ้จุงส่งมาว่าแบบ มึงดูสิทำไมมันเป็นรูปที่ผมนั่งอยู่หน้าร้านไอติมแล้วก็เป็นเหมือนผมนั่งเหงาอยู่คนเดียว ผมก็แบบบอกว่าก็ของแรทำไมอ่ะของแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆ
สำหรับวันนี้ยังคาดหวังกันไหม15
อืม
กุมภาพันธ์วัน
อืมคาดหวังทำไมครับแปลก
คือจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราสองคนอ่ะถ้าเกิดแบบจะนิดๆหน่อยๆ ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีเราลืมจะลงโซเชียลคือเหมือนกับเราสองคนไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าจะต้องมาแบบต้องมาลงโซเชียลนะต้องมาอะไรอย่างนี้นะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะ
ท้ายค่ะ
ครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมงานวันนี้ครับกับวัสลีนะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนนะครับเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไม่น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าอึดใจรอกันนิดนึงนะครับฝากกันด้วยครับ
ครับผมฝากกันด้วยครับฝากโปรเจกต์เอสเปอร์ด้วยครับ
แต่เลยค่ะ